มิตรชัยบัญชาเริ่มแสดงภาพยนตร์มาตั้งแต่ปี 2501 จนถึงวันที่ 8 ตุลาคม ปี 2513 ก็เสียชีวิตครับ ยังไม่เคยมีใครนับว่าภาพยนตร์ที่มิตรชัยบัญชาแสดงมานั้นมีจำนวนกี่เรื่องกันแน่นะครับ แต่สำหรับผมแล้วผมเริ่มนับภาพยนตร์มิตรชัยบัญชาที่ออกฉายมาตั้งแต่ปี 2501 จนถึงเรื่องสุดท้ายนะครับที่ออกฉายในปี 2517 ฉายล่าช้าหน่อยนะครับ นับได้ทั้งหมด 266 เรื่อง โดยในปี 2509 นั้นมีหนังมิตรชัยบัญชาออกฉายมากที่สุดถึง 38 เรื่อง และผมทำคลิปชุดนี้เพื่อจะรวบรวมหนังที่พระเอกมิตรชัยบัญชาออกฉายมาตั้งแต่ปี 2501 จนถึงปี 2017 ว่ามีกี่เรื่อง และแต่ละเรื่องนั้นยังมีฟิล์มหนังเหลือให้ดูหรือไม่ และวันนี้ก็มาถึงปี 2512 นะครับ ที่มีหนังมิตรชัยบัญชาออกฉายทั้งหมด 35 เรื่อง แต่ว่าน่าเสียดายนะครับ ในจำนวน 35 เรื่องที่พระเอกมิตรชัยบัญชาแสดงหนังไว้นั้น ปัจจุบันเหลือให้ดูอยู่แค่ 13 เรื่องครับ แบ่งออกเป็นหนัง 8 เรื่องนะครับที่ออกขายเป็น VCD หรือว่า DVD ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ แล้วก็อีก 5 เรื่องนะครับ ซึ่งเป็นหนังที่กลุ่มใบหวานวันวานกลุ่มของพวกเรานี่แหละครับ หาฟิล์มมาได้ 5 เรื่อง แล้วก็พากย์เสียงนำออกฉายเผยแพร่ครับ และนี่ก็คือเรื่องจอมคน จากบทประพันธ์ของเสกดุสิตนะครับ ที่คุณแดนกฤษดา ผู้ที่เคยสร้างเรื่องอวสานอินทรีแดงนะครับ นำกลับมาสร้างนะครับ ให้มิตรชัยบัญชา พบกับเพชรราชวราชนะครับ ผู้กำกับการแสดงเรื่องนี้ก็คือคุณจิตตินนะครับ เป็นหนังออกแนว เรียกว่าเป็นแนวบู๊ดุเดือดนะครับ ปลอมตัวมานะครับ หนังเรื่องนี้เข้าฉายครั้งแรกที่โรงหนังเอ็มพายนะครับ อยู่ที่ปากคลองตลาดนะครับ เมื่อวันที่ 25 เมษายน ปี 2012 นะครับ ดูฉากนี้นะครับ รถถูกวางระเบิดนะครับ แล้วก็มีการระเบิด อนุชารัตนมาศนะครับ คุณมิตรชัยบัญชา แล้วก็ คุณชุมพรเทพพิทักษ์ครับ นี่นางเอกครับ คุณเพชรราชวราชนะครับ แต่ว่าในเรื่องนั้นจะต้องแสดงเป็นลูกของผู้มีอิทธิพลนะครับ ส่วนมิตรชัยบัญชานั้น ปลอมตัวมาเพื่อที่จะปราบ ผู้มีอิทธิพล โชคดีนะครับที่หนังเรื่องจอมคนนั้นยังมีฟิล์มเหลืออยู่ชุดหนึ่งนะครับ นี่คุณเยาวเรศนิสากรกับคุณกิ่งดาวนะครับ ฟิล์มนั้นอยู่ที่บริการหนังใหญ่อยู่ที่แถวแถวหลังเฉลิมกรุงนะครับ ต่อมาก็มีผู้ไปเหมาซื้อทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เอามาทำเป็นเทปยูเมติกนะครับ จ้างนักพากย์อาชีพ มาพากย์เสียงนะครับ ตอนนั้นกะว่าจะออกเป็นเทปวิดีโอนะครับ แต่ว่าเทปวิดีโอนั้นหมดยุคลงพอดีนะครับ กลายเป็นยุคของแผ่น VCD นะครับ หนังเรื่องนี้ก็เลยได้ไปออกเป็นแผ่น VCD นะครับ ซึ่งคิดว่าคนที่เป็นแฟนหนังเก่า คงจะซื้อคงจะหาเก็บไว้ดูหมดแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่อง จอมคนนะครับนี่แหละครับผู้มีอิทธิพลในเรื่องนี่คุณเมือง อพอลโลนะครับผู้มีอิทธิพลก็คือคุณ ประมินจารุจารีตนะครับลูกน้องก็เยอะนะครับ แนวหนังค่อนข้างสนุกนะครับคิดว่าหลายท่านคงจะดูมาแล้วนะครับวันนี้ผมตัดเป็นภาพตัวอย่างให้ดูนะครับ นี่คุณแก่นใจมีนักฤทธิ์นะครับกับคุณชุมพรเทพิทักษ์ครับ เนื้อหาค่อนข้างสนุกครับ นี่ครับคุณประมินจารุจารีตนะครับลองดูนะครับนี่คุณเทวธารากับคุณอดินันท์สิงห์หิรัญนะครับใครที่ยังไม่เคยดูก็ลองหาดูนะครับหนังเรื่องจอมคนนะครับ วันนี้ดูเป็นภาพตัวอย่างสั้นๆนะครับเพื่อที่จะบันทึกไว้ว่านี่คือหนังเรื่องจอมคนที่ออกฉายในปี 2512 นะครับปัจจุบันเป็น1ใน 266 เรื่องหนังมิตรชัยบัญชา ที่ยังมีฟิล์มเหลือให้มีโอกาสได้เผยแพร่กันอีกครั้งครับ